ตัวหน้าคำมี ตัวตัวตัวด้วยช่วยด้วยล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งตัว ตัวมีเพื่อนตัวมีเพื่อนตัวมีเพื่อน
อ้า
เอาตัวทำไมล้มอ่ะเฮ้ย
อ๋อ หน้ามันมี
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้มันช้ำ
เอ้ยได้แล้วได้แล้ว มันทำไมล้มง่ายจังอ่ะช่วยพี่ด้วย
โอ้ พี่ โปรแกรมหนูค้างขยับตัวไม่ได้เลย
เอา เอาอะไรเนี่ย
พี่ใช้โปรแกรมอะไรหรอทำไมมันเล่นลื่นจังดูหนูดิ
เอาหนูทำไมไม่ใช้ Nox Player แล้ว
เอ้ามันคือโปรแกรมอะไรหรอโปรแกรมใหม่หรอ
Nox Player เป็นโปรแกรมจำลองมือถือ Android บนคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งสามารถเล่นเกมมือถือหรือแอปต่างๆ เช่น TikTok ได้ มีความเสถียรค่อนข้างสูง ภาพคมชัดเล่นเกมลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดคุณผู้ชม และที่สำคัญใช้ฟรีครับสำหรับการตั้งค่าปุ่มในเกมต่างๆ ที่เราเล่นครับผมนะ เราก็สามารถเลือกได้ครับผมนะ โดยการกดตรงที่แป้นพิมพ์ตรงนี้ครับผมนะ ตรงรูปแป้นพิมพ์มุมขวาครับกดเข้ามาครับผมนะ เราก็สามารถปรับแต่งค่าได้เลยครับผม หรือสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ครับผมนะ จะมีรูปแบบให้เราเลือกครับผมนะสำหรับเกม Free Fire ที่ผมเล่นนะครับ จะมีรูปแบบมือใหม่แล้วก็รูปแบบของ master ครับ เราสามารถปรับแต่งได้แอป Nox Player ตัวนี้ครับผมสามารถเปิดได้หลายจอมากๆครับผมนะ ยิ่งช่วงนี้กำลังฮิตครับสำหรับเรียนออนไลน์ครับผมผู้ชมสามารถเล่นเกมไปด้วยพร้อมกับเรียนออนไลน์ไปในตัวได้ถือว่าฟังก์ชันนี้โดนใจเด็กเรียนมากๆครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับผมเรายังสามารถเลือกรุ่นมือถือได้ครับผมนะว่าเราอยากใช้รุ่นไหนเป็นพิเศษครับผม เราสามารถปรับแต่งตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดครับผมนะ สามารถเข้ามาได้ที่ Google ครับผม Search Nox Player ครับผมนะ แล้วก็เข้ามาที่เว็บ ที เอช ดอท บิกน็อก ดอท คอม ครับผมนะ กดเข้ามาได้เลยครับผมนะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเวอร์ชันปัจจุบันไปใช้งานกันได้เลยครับผมนะ หรือง่ายกว่านั้นครับผม กดที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งเซเวียอีสปอร์ตจากประเทศไทยครับ
ฮีโร่แบบโล่งมากๆนะ ใช่ครับเผลอๆต้องไอวอล
ถือว่าทำได้ดีครับผมนะอันดับที่สองเป็นเดอะมาเฟียจากอินเดียอันดับสามเป็น เอส ซี วี จี จากเวียดนาม
รวมกันดีกว่า ดูทางด้านของแต่ละทีมที่โดดไปนะครับตรงกลางครับทางด้านของโรกลัด
นะครับ นะครับต้องรอดูครับตอนนี้เซเวียโอ้โหโดดสามตี้นะครับตรงนั้น
ไปยาวๆครับสี่แมปครับ
ตรงกับอ่าโอนิกครับผมนะโอนิกชื่ออะไรนะโอลิมปัส
อิลูมิเนตครับ
ไม่ใช่ออปติมัสนะโอลิมปัสขอโทษขอโทษผมขอโทษเลย ถ้าได้อย่าอย่าโกรธผมนะผมขอโทษแต่ไม่เป็นไรไม่โกรธผมหรอกฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอก
กลางตรงนั้นน่าจะเป็นที่ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่ครับของค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวด้วยครับและทีมต่างๆเนี่ย
นะครับผม นะครับสู้ๆครับทุกคนครับ
วิ่งเข้ามาชาร์จยากมากคือจุดตรงกลางมันถ้าจะเป็นจุดสูงสุดของ map แห่งนี้เลยนะครับผม
พี่ภาคมันไม่ไปเอ้ยไม่ไปก็อยู่นี่เลยอยู่ด้วยกัน
ถ้าเราสังเกตกันดีๆมันจะมีแค่ทางทางเดียวเท่านั้นคือทางบริเวณด้านบนที่มันจะวิ่งขึ้นมาชาร์จได้ถ้าจะชาร์จจากด้านล่าง
นะครับผม ครับ แล้วโอ้โหสตรีทแกนน็อกวิสตอมจาวิทก่อนเลยครับ
เป็นไปได้ยากมากแล้วตอนนี้เหมือนจะมีการยิงกันครับแล้วมิสเตอร์จาวิทโดนไปก่อนครับแต่ยังไม่สามารถที่จะซ้ำได้นะฮะเฟิร์สบัตยังไม่เกิดขึ้นครับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆ โอ้แล้วตรงนั้นเนี่ยเหมือนมีกันสามตี้ครับทุกคนแล้วนี่ครับแคสเปอร์ครับผมนะเหมือนจะไปน็อกดาวน์ได้เหมือนกันครับ
เบอร์ตอนนี้ไปยิ ยิงทีมแปดบิตมาเหมือนกันครับเวียสปอร์ตมาครับ
เอาละครับตรงนั้นคือสาม สี่ที่เราแคสเปอร์เก็บ kill ได้เป็นหนึ่ง kill แรกของเกมที่
ไปได้แล้วครับหนึ่งคนตอนนี้ครับ
ไปดูฮะแคสเปอร์ครับผมจากประเทศไทยตอนนี้
สามครับและแคสเปอร์แกเคาะครับผมนะสำหรับโอนิกครับผม
ใส่กับทางด้านของทีมอินโดนีเซียไปครับ
ถ้าอะไรโดนบันดาลใจให้สามทีมลงมาที่เดียวกันอย่างนี้ครับ
เฮ้ย ลงที่เดียวกันครับตรงนี้แล้วเป็นประเทศไทยสองทีมนะตรงนี้
โอ้ด้วยความที่อยู่จุดที่เป็นเมืองค่อนข้างเยอะนะบ้านนี่เต็มไปหมดเลยนะครับของฟาร์มอะไรเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะไปด้วย
ก็เริ่มเหมือนถอนออกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แล้วเรียบร้อยครับ
มาที่ทางด้านของคลิฟิกบ้างครับทางด้านคลิฟิกแปดบิต
เหลือแค่ทางด้านของ
ยังคงมาลุมออนนิกอยู่เหมือนเดิมฮะ
น่าจะอินโดนีเซียครับ
แต่ภาพเวทีวิสดอมเจอกับทีมอินโดนีเซียครับผม
แล้วนี่ครับวิสดอมเจออีโวตรงนี้ครับ
เปิดฉากเข้ามาครับซาเลฟอยู่
วิสดอมครับเซเลบไหวไม่ไหวเซเลบโดนน็อกครับผมนะเอาแล้วครับ
ฝั่ง การบวกค่อนข้างอยู่กับเป็น แบบนี้ยังคงมาเหมือนกันแล้วปิดวิสดอมไปในอันดับที่สิบสองครับ
เหลือกันโอ้โหแล้ววิสดอมจบอันดับสิบสองครับ
วิสดอมครับ
เฮ้ย
โดนปิด
เกมนี้วิสดอมโดนก่อนครับโดนอีโวสครับ
ลงมาที่เดียวกับทางด้านของ อีโว ครับ
โอ้โหแล้วอีโวสแกสี่ kill แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่เข้ามาย้ำกันอีกหนึ่งครั้งว่า อีโว นี้เป็น อีโว ของอินโดนีเซียไม่ใช่อีโวไทยนะทีม
ใช่ครับไม่ใช่อีโวของไทยนะเป็น
ใช่
ไทยครับผม
อีโวของอินโดนีเซียครับ
ที่ได้เข้ามาแข่งขันในรายการนี้มีสวีสปอร์ตอิลูมิเนตและก็วิสดอมนั่นเองครับ
เพจหลักเบื่อนักพากย์ครับไม่ไปไหนหรอก
โอ้เปิดมาครับอินโดนีเซีย
ครับครับ
ก็จัดการทีมไทยของเราไปแล้วหนึ่งทีม
เอาแล้วคุณผู้ชมครับเริ่มมาไม่ค่อยดีแต่ถือว่ายังเหลือเซเวียนะ
นะเรียกว่าของขวัญ จากทีมไปก่อนเลย
คือการที่ได้เป็นแชมป์ทางด้านของวีสควอตมาเนี่ยคือการันตีแน่นอนอยู่แล้วว่าจังหวะต่อไปของเขาอะ
ยังเหลือเซเวียยังเหลือทางด้านของอิลูมิเนตแต่คือผมสังเกตตั้งแต่เมื่อวานละการแข่งขันเนี่ย
ดีสำหรับทางด้านของวิสดอมครับ
คือ map ทะเลทรายเนี่ยที่ได้เปรียบเนี่ยจะเป็นอินเดีย
คือสภาพเคยพูดเอาไว้แล้วว่าทีมนี้เนี่ย ต้องปรับจูนกันเรื่องการเล่นใน Battle Royale หน่อยนึงการเล่น position การวิ่งไล่แต่ละครั้ง
นะครับจากที่ผมดูเมื่อวานที่ได้เปรียบจะเป็น อินเดียคือนักแข่งเราเนี่ยเหมือนไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ สำหรับแบบนี้นะผมไม่รู้ว่ามีแอบซ้อมบ้างหรือเปล่านะ
ก่อนที่จะได้เสีย point จริงๆมันไม่ได้เหมือนอีสควอตเข้ามาปุ๊บแล้ววงมันบีบแล้วคนสามารถชุบได้เลยใช่ครับ
แต่คือการเล่นเมื่อวานสองเกมผมเห็นชัดเลยว่าอินเดียเนี่ย
ถ้าจัดการตรงนั้นได้วิสดอมจะเป็นหนึ่งทีมที่น่ากลัวมากครับและเหมือนตรงนี้เหมือนจะ
ได้เปรียบมากสำหรับการเล่น map ทะเลทรายนะครับ
ยังจูนกันไม่ติด
ต้องรอดูเกมนี้ว่า
ในแผนสักเท่าไหร่ครับผม
ยังไงว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับยังเหลืออีกสามเกมครับถ้านับถัดจากเกมนี้ยังมี
สำหรับประเทศไทยของเราครับ
อ่า
โอกาสให้ทางด้านของวิสดอมขยับอันดับเพิ่มเติมมาได้เรื่อยๆครับ
นี่ต้องบอกว่าให้กำลังใจกันต่อไปนะติดตามผลงานของวิสตอมกันต่อครับแต่นี้เรามาดูกันทางด้านของประเทศเพื่อนบ้านกันบ้าง
อ่ะต้องรอครับไปแล้วครับวิสตอมเราทีมแรกเลยครับ น้องมาหาหิน
โอนิกโอลิมปัสนะเจอกับ
ฮะ น้องมากินติมอ๋อมาหาหินอะไรล่ะ
ทางด้านแปดบิตนะ สองทีมนี้ครับอินโดกับอินเดียครับใครจะเปิดใครก่อนครับ
มากินติมที่โลตัสโอเค
ในส่วนนี้ตรงกลางเมืองเป็นทีมอินเดียนะที่ยังคงยึดพื้นที่ได้ดีอยู่
อ่ะครับโอลิมปัสครับผมโอลิมปัสเหลือแค่สองคนนะ
ทีมต่างประเทศเนี่ยทางด้านของอินโดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ใช้ปืนเคาะค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว
ครับผม
คาในปัจจุบันก็แทบจะกลายเป็นปืน
ไทยไม่ค่อยใช่ครับไทยเหมือนไม่ค่อยซ้อมแบบทะเลทรายเท่าไหร่แต่นี่คือมันเป็นรายการแรกด้วยแหละครับมัน
ปืนเคาะไปแล้วนะครับผมแทบจะไม่นับว่าเป็นสไนด้วยซ้ำครับ
คืออาจจะยิงค่อนข้างไว
ไม่แปลกมันไม่แปลก อันนี้เป็นรายการแรกที่แข่งแบบทะเลทรายครับเขาก็ต้องแบบปกติก็ต้องแบบโฟกัสแบบหลักอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็ damage อาจจะ drop ลงไปบ้างแต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการเล่น snipe
ใช่ครับเท่าไหร่
นะครับผมแต่ก็ถือว่าน่าจะทำได้ดีแหละผมคิดว่านะ
การเป็นกึ่งกึ่งวิสไนแล้วสำหรับทางด้านของคานั่นเองครับผมก็ถึงว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงถูกหยิบมา
แอบเชียร์อยู่เหมือนกันครับสำหรับประเทศไทย อันดับหนึ่งยังไม่แตกครับเซเวียยังอยู่คนครบแถมได้มาหนึ่งคิวฮะ
ในการเล่นแผนของอินโดนีเซีย
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามาสี่คนเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าปืนเคาะเนี่ยสี่แน่นอน
นี่ครับแอโร่วูฟครับผม
ขึ้นอยู่กับว่าจะถนัดอะไร บางคนนี่ก็เป็น เอ เอส ดากูนอฟอะไรอย่างเงี้ยมากันเต็มไปหมด
ครับผม
ใช่ต้องบอกว่าแผ่นล่าสุดนี้เป็นแผ่นที่
ใช่ทะเลทรายเล่นยากครับ
buff ในเรื่องของปืนดากูนอฟกับเอ็น
คือรอบๆเมืองเนี่ยจะเป็นเมืองหมดเลยครับแล้วแพทริกน็อกได้หนึ่งครับผมนะจาก V Gaming ครับ
เอมาด้วยนะ อ่าทีมแพท ริกครับไป เจอกับทางด้านของทีมเวียดนามมาแล้ว
เอาละครับผมแล้วนี่ครับน่าจะไม่รอดแล้วก็เก็บมาครับผมนะเป็นหนึ่ง
ได้หนึ่งคิวครับผม แพทริกครับ
kill ของแพทริกครับแล้วเป็นสอง
เกมนี้สู้ไม่ได้ครับผม
kill ของเซเวียสปอร์ตครับ
สามารถที่จะเก็บมาได้ก่อนหนึ่งคนครับตอนนี้สองคิวจากเซเวสปอร์ตและยังคงเดินหน้าเหมือนเดิมครับตามสไตล์ครับผมแกทำได้และแกไม่หยุดแก
แล้วจะงัดนะครับท่านครูซครับนิ้วมาโคครับ จะเอาหรือเปล่าเหมือนรอเพื่อนอยู่ครับคุณผู้ชมครับแล้วชาร์จขึ้นมาสามคนตรงนี้
แล้ววิ่งเข้ามาชาร์จอย่างนี้ เหยียบบริเวณด้านบนของบ้านหลังนี้แล้วครับ
ไหนอะ
พยายามเช็คครับข้างล่างนะคุณผู้ชมข้างล่างแบบใกล้ๆครับอีกฝ่ายก็นิ่งกริบเลย
ผมและ ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นตำแหน่งครับว่าเขาวิ่งไปตรงไหนเลยครับ
นะครับถอนไปสองคนครับอยู่ตรงนี้เหลือคนนึงนะ
และเหลือคนเดียวเท่านั้นจะเช็คดีหรือเปล่าถ้าเช็คไม่ดีโอกาสโดนตัดหนึ่งแล้ว
แล้วเช็คได้แล้วเหมือนเห็นครับตรงนี้ยังไงครับผมนะบูมก็โดนก่อนครับ
ยังเทรดได้อยู่หรือเปล่าครับทางด้าน
เฮ้ยแล้วหูแล้วโดน trade ไปเรียบร้อยครับบูมก็โดนเก็บไปครับ
คนครับผมและ
แล้วน็อกได้คืนครับแล้วมีการโค้งไปไกลครับผมนะจากทางด้านของ V Gaming ครับ
เหมือนจะทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ครับ
แต่เป็นแพทริกครับผมนะแล้วนี่ครับยิงไปแล้วเรียบร้อยครับผม V Gaming จบอันดับที่สิบเอ็ดเป็นสี่ kill ของ Xavier Sport ครับ
ก็ยังดีครับคิวสุดท้ายครับเดอะคุก
ถือว่าได้อยู่ครับแต่เสียบูมก๊อตไปแต่ไม่เป็นไรครับสี่ kill ครับ
วีเกมมิ่งช็อตนี้คือ
สี่ kill แปดคะแนนครับผม
หนีพยายามจะทิ้งเพื่อนเอาไว้เพื่อที่จะเล่นแนว
ดีพอที่จะทำให้อยู่อันดับหนึ่งต่อไปตอนนี้ครับ
ไปเจอทีมอินโด
ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยได้มาสี่ kill ฮะ
เซียครับผมอยู่ข้างล่างฮะไปกันต่อ
แล้วตรงนี้ครับ Illuminate ครับผมนะเจอกับ EVOS Esport ครับ
ถ้าอีวอไปเร็วอีกนี่ล่วงไปมากกว่าเดิมแน่นอนครับผม
แล้วมือตบครับยิงสตรีทแล้วมือตบครับผมนะเป็นลูฟี่ลูดได้ครับผมตรงนี้ครับ
เข้ามาครับแล้ว
แล้วมาเลยครับ Illuminate ครับผมรอเชียร์อยู่เหมือนกันครับสำหรับทีมนี้ครับ
เปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่องอีโวว่ายังไงครับเล่นซอกเขาอยู่ครับแต่
ต้องรอดูครับนี่ฮะลูฟี่ครับ
ไม่อยากปะทะตรงๆ
เหมือนอีวอสเสียก็น่าจะถอยก่อนครับเพราะว่าเสียตรงนี้ไม่ดีครับ
เป็นทางด้านของ Illuminate ที่
แล้วแอโรวูฟครับน็อกทางด้านของแฟตครับผมนะจากเวียดนามได้ครับหนึ่งน็อกครับ
ก่อนเนี่ยได้เข้าสไตล์เขาปุ๊บเป็นอีกหนึ่งทีมเหมือนกันนะที่ fight และเอาลงยากนะ
ใช่ครับผมเห็นเกมแรกนะอีวอสนี่คือ
ได้ติดตามทางด้านของ
แกมาอยู่เหมือนกันนะ
เป็นทีมที่รับมือ
แล้วนี่ครับผมนะแฟตน็อกคืนได้เหมือนกันครับผมนะสำหรับแอโรวูฟครับ
แล้วดูฮะมี
แล้วแฟตก็เก็บไปได้เลยครับผมเอาแล้วเอาคืนเหมือนกันนะ
วูฟครับ
แอโรวูฟคืนน็อกได้แต่ซ้ำไม่ได้ครับแต่แฟตแกน็อกได้แต่แกซ้ำไปเลยครับ
ไปก่อนนั้นครับ โยกมาที่ทางด้านของฮอ
สิบทีมสามสิบสี่ผู้เล่นครับผม
โรวูฟเองตอนนี้เหลือสามคนนะแล้วยังไม่ได้คิว
ต้องดูกันต่อไปครับผู้ชมครับ
แอโรวูฟครับตอนนี้สามคนไม่ได้ kill อย่างคุณซีน่าบอกครับอาจจะเข้าสู่สถานการณ์ลำบากก็เป็นได้ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเล่นขอบวงซะด้วยฮะแต่ยังดีครับที่ในบริเวณที่เขาอยู่เนี่ยเป็นโซนที่ยัง
คือด้วยความที่ขอบวงแบบทะเลทรายทุกคนมันบ้านมันเยอะเว้ยมันแคมป์ได้อยู่แล้วแต่คือกลางวงทะเลทรายมันจะแบบโล่งแบบ โล่งจัดๆอ่ะสังเกตเลยนะแบบทะเลทรายที่ผมได้เคยสัมผัสมาเนี่ยกลางแม่งโคตรโล่งพื้นที่โล่งมากครับผมแล้วตรงนั้นแพทริกครับผมนะเหมือนไป last shot มาได้ครับแล้วเรียบร้อยอีโวสปอร์ตโดนเก็บไปครับจบอันดับที่สิบครับ
จับมือกันแล้ว
เฮ้ย
อีโบสไป
แล้วตรงนี้ครับผมนะเป็นอิลูมิเนตกับทางด้านของเซเวียอีสปอร์ตช่วยกันยิงครับแล้วเซเวียน็อกได้ครับผมเอาเลยครับเด็กคูดน็อกอีธานครับเป็นไทยเจอไทยครับแล้วแคสเปอร์น็อกลูฟี่ได้ครับตอนนี้เหลือแค่โจ้นะกับมือตบครับผมนะแล้วไหวไม่ไหวแพทริกน็อกโจ้นะได้ครับเหลือคนสุดท้ายเป็นอิลูมิเนตมือตบครับคนสุดท้ายของอิลูมิเนตครับ
จากทางอิลูมิ
คนสุดท้ายครับ
ถอยออกไปก่อนแล้วครับ
แล้วก็มาเก็บ kill เรียบร้อยครับผมนะอีธานเรียบร้อยครับ
สายทะลวงเต็ม
สามครับงัดสี่ครับผมนะเหลือมือตบสุดท้ายตอนนี้ move กลับไปทางด้านซ้ายมือเรียบร้อยครับ
ไหลไปเรื่อยๆครับเซวียังคงเดือด
กลายเป็นว่าเซเวียครับมาตรงนี้งัดได้สองตีและแปด kill สิบหก point ตรงนี้ครับเซเวียสปอร์ตครับ
มาเลยฮะช็อตนี้
โอ้โห
เหมือนพยายามเช็คบ้านครับแต่มือตบแก
ทีติดคุกนี่
move ไปแล้วครับตอนนี้
ไม่ใช่แค่ติดอย่างเดียวนะติดที่ติดเลย
โอ้โหไปยาวๆเลยนะ
โอ้โหผู้ชมครับเสียดายที่มาเป็นไทยตัดกันเองซึ่ง
แกเหมือน ไฟป่าที่ ตอนแรกมาแบบไกลๆมือตกครับตอนนี้ลามลามแบบ
ไทยเนี่ยหายไปแล้วสำหรับตีหนึ่งนะวิสซอมครับ แล้วตีนี้ครับเหลือแค่มือตบ
ไกลแล้วครับ
แทนที่จะเอาน้ำดับดันเอาน้ำมันเข้าไปราดเข้าไปอีกโอ้โหติดติดจัดเลยครับ
คนเดียวผู้ชมครับ โอ้โหลุ้นเยี่ยวแตกเลย
โอ้ยสังเกตดีๆแกปะทะต่อนะ
โปรลีกไม่ไม่มีครับโปรลีกปีนี้ไม่มีแล้วครับ
แล้วเหมือนจะยิงกับทีมมาเฟียด้วยครับ
โปรลีก
แล้ว
เอาเลยฮะ
จัดไม่ได้ครับเบอร์ซิตี้ยกเลิกไปแล้วเพราะว่าปัญหาโควิดครับ
ถ้ายิงมาเฟียไปได้เนี่ยบอกเลยครับว่า แกโดดไปอีกขั้นหนึ่งแน่นอนครับ
อันนี้เป็นก็เลยเนี่ยน่าจะมีรายการอยู่นะที่เป็นออนไลน์มาแทน
โอ้โหไปยาวๆครับและอย่างที่บอกกันไปตั้งแต่แรกครับอินเดียเป็นทีมที่เล่นแคมป์ได้ดีมากๆด้วย
นะครับ อ่ะต้องรอดูคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกได้อินเดียเนี่ยเก่งครับสำหรับแบบทะเลทรายครับช่ำมากครับ
ไม่แน่นะ การคลาเลียเป็นอาจจะเป็นแบบสไตล์ของอินเดียเลยด้วยซ้ำอะ
ครับผม
ต้องมาดูครับว่าเซเวียจะสามารถทลายกำแพงของทางด้าน
ไทยงัดไทยใช่ครับไทยงัดไทยครับฝั่งนี้แต่ไม่เป็นไร
การเล่นของอินเดียไปได้หรือเปล่าครับ
คือทีมที่งัดได้คือเป็นทีมที่หัวตารางอ่ะทุกคนมันก็ยังโอเคไง
แล้ว ห้องแกใช้ยานะเหมือนกันนะ
ใช่ไหมตัดได้แต่เป็นหัวตารางก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมแต้มให้
ดูว่าจะ อย่างไรต่อครับ มีโดรนบินขึ้นไปด้านบนครับแต่ว่าสองทีมนี้เนี่ยสแกนไม่ติดนะไม่มีอยู่ในเขตมากกว่าสองทีม
ส่งไปได้แชมป์อะไรเงี้ย นะครับ สำหรับผมนะมุมมองของผมเนี่ยไม่ได้เชียร์ทีมใดทีมหนึ่งไงผม happy ถ้าจบอย่างเงี้ยแต่คือถ้าทุกคนเป็นวิสตอมทุกคนเป็นอิลูมิเนตก็อาจจะแบบเสียดายทีมตัวเองนิดนึงไงแต่สำหรับผมเนี่ยผมเชียร์เป็นกลาง
เอาแล้วครับผมตรงนี้ครับเวกไปก่อนแล้วขยับรถครับเหมือนจะ ขยับตำแหน่งไม่ให้ทางด้านของฝั่งตรงข้ามได้ยิงรถตัวเองนะ
นะผมนะขอให้เป็นไทยแชมป์ผมโอเค เพราะฉะนั้นผมถือว่าได้อยู่นะครับสำหรับเซเบียจังหวะนี้ได้อยู่
ตอนนี้ต้องบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับอย่าลืมที่จะคอยส่งครับสองทีมนะครับคอยส่งแรงใจแรงเชียร์กันไปนะครับ
กิดไงไม่ลงนั่นมันอาร์ โอ วี ครับ อ๋อนี่คนละอีวอสบอสบอสบอ พี่ได้เหลือกี่เกมวันนี้เกมสามครับเหลือสามเกมฮะ
มือตบเป็นคนสุดท้ายครับอิลูมิเนตครับที่ต้องหนีอย่างทุลักทุเลครับ
อ่ะสู้ๆครับทุกคน
ในขณะที่ด้านบนครับ ทีมอินเดียแปดบิตกับ เอ เค นะเอกก็กำลังจะมาเหมือนกันครับ
เอทีเคครับ และตรงนี้ red zone
เอาละครับผม เอ ทีพีครับผมเอทีพี
ถ้า red zone ตกมาแล้วตรงนี้มีสามตี้ครับเอาครับเอ
คิงหรือว่าเอ เค นะที่ย่อนั่นเองนะครับผมกำลังจะวิ่งเข้ามาอย่างนี้และข้างหน้ามีเซวีสปอร์ต
พีอาร์เอ ที พีครับ เอทีพี King ครับตรงนี้ครับเหมือนเดอะครูซเห็นหรือเปล่า
ผมถามจริงๆเลยครับว่าคุณจะเข้า
เหมือนแกจะหลบ red zone โดยการเข้าบ้านครับ
เหรอครับ และนี่คือเซเวียนสปอร์ตครับข้างหน้าก็ต้องรอดูครับ
และเหมือนแกรู้เลยครับผมคุณผู้ชม
โอ้โหสงสัยอยากเจอสายแข็งเรื่องของ
เอาแล้วครับจะวิ่งมาหลบ red zone ครับแต่ในบ้านเนี่ยมีทางด้านของเซเวียสปอร์ตครับ
เอาละด้านของเอ ที พี King ครับรอเพื่อนอยู่ครับถือดากูนอฟกับลูกซองไปครับนะที่ซองตัวนี้เนี่ยก็โดน
เหมือน regroup กันอยู่ครับตอนนี้ครับ แล้วเหมือนจะถอนเหมือนโดนรับนี่ครับผมแล้วโดนแซะไปเรียบร้อยครับน็อกไหมน็อกไหม
เอาไม่เข้าก็โดนยิงฟรีนะครับสำหรับทางด้านของเอ็นดีนี่ไงนะครับก๊อต
น็อกหนึ่งครับผมเอาเลยครับเป็นเด็กรูสครับน็อกได้ครับ
ก๊อตแล้ว
จาก เอ็น แปด ครับผมแล้วเดอะครูซโดนน็อกครับผมนะเหมือนกันครับแต่น่าจะชุบได้
ไม่เหมือนกันครับตอนนี้ครับน่าจะยังเซฟได้อยู่ครับตอนนี้ต้องบอกว่า
ตอนนี้น็อกไปสองครับแล้วเรียบร้อยมีการ snipe ครับผมนะมีการ steal kill ไปครับผมไม่ใช่
ไปอีกหนึ่งด้วยครับทางด้านของทีมจากมาเฟียครับเป็น
snipe ฮะ
เหมือนกันครับ
เอาเลยฮะอินเดียฟันกันเองครับแบบนี้อินเดียคนนี้ก็ยังคงเหลืออยู่อีก
มีการ steal kill ไปจากทางด้านของอินเดียครับ แล้วตรงนี้โอ้โห
มา
เหมือนจะยังไม่รู้ว่าโดนอ้อมมาครับ
เปล่าครับ
แต่ดึงได้แน่นอนครับดึงได้แน่นอนครับ
สายอย่างนี้
แล้วแกอ้อมมาจากทางด้านหลังครับแล้วเหมือนรู้ครับแล้วมีการรับจากด้านบนครับแล้วนี่ครับเรียบร้อยครับแคสเปอร์ครับ
ให้หนึ่งคิวของ
ถือว่า trade กันได้ดีครับถือว่าสื่อสารครับจังหวะนี้แต่หลังมาอีกครับผมนะ
สปอร์ตตอนนี้ ข้างหลัง อีกหนึ่งระลอกครับ
โอ
เอาแล้วยังหลบได้อยู่ครับแล้วเพื่อนกลางไอวอลแล้วทุบรถยัดเข้าไปสบายครับตอนนี้ครับสปอร์ตครับ
้ อินเดียแกรอแจมอย่างเดียวแกไม่ลงมางัดด้วยครับแกรอยิงฟรีอย่างเดียวนี่ครับ
รอรับอย่างเดียวเท่านั้นครับที่มาเฟียครับตามสไตล์ตัวเองครับ แกเห็นใน minimap แล้วครับว่าทางด้านของ
โอ้โหแกรอแจมอย่างเดียวเลยครับ
บริเวณตรงนี้เนี่ยมีหนึ่งทีมอยู่แล้วทีมตรงนี้เป็นเซเวียสปอร์ตครับแกเลยมาเพื่อเป็นมือที่สามนั่นเองครับตามสไตล์แกครับ
แต่ถือว่าดึงกลับมาได้สามคนเหมือนเดิมครับสำหรับเซเวียครับ
โอ้กลายเป็นว่าทีมอินเดียครับไปเปิดจังหวะให้เซเวียด้วยครับ
ถือว่าคุ้มอยู่คุณผู้ชมครับถือว่าคุ้มอยู่นะ คือถ้ายิงได้สิบคิวเนี่ยยี่สิบแต้มไม่ไปไหนนะครับคุณผู้ชม
เข้ามาเนี่ยที่โล่งๆแบบนี้อินเดียแกมุดเข้ามาได้ดีจริงครับและดากุนอฟใน patch ล่าสุดเนี่ยคือปรับในเรื่องของการเจาะเกราะด้วยนะฮะ
ถือว่าโค้ชกันได้ดีนะถือว่าสื่อสารกันดีครับสำหรับเซเวียสปอร์ตครับ
ยิงแบบสบายๆกันไปครับ โอ้โหเล่นเอาเซเวียนี้ตกใจกันเลยทีเดียวอยู่ดีๆก็มุดเข้ามาครับ
นะครับยังถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ครับ เมื่อกี้ลมแดดสองรอบเลยนะ
มาเคลียร์ red zone ลงครับและ
ยังถือว่าได้อยู่ครับ
ทีมมาเฟียอยู่ขอบวงด้วยครับเซเวียจะต้องเข้าวงไปแล้วครับมี airdrop
นี่ครับยังโค้ชไปดีมือตบยังเนียนวงอยู่นะครับ มุมซ้ายเป็นแฟตครับผมนะมุมขวาเป็นแปดบิตครับ
ที่ มั่นใจซะเหลือเกินครับ ทุกทีมตอนนี้นิ่งมากครับยังไม่มีการขยับครับอิลูมิเต็ดมือตบเองก็ยังไม่ได้ไปไหนครับ
ขอโค้ดโค้ดอะไรฮะ
ทีมก็ยังนิ่งอยู่
เอาอันดับครับสำหรับทางด้านของมือตบอย่างอิลูมิเต็ดครับผมแล้วก็ทีมแฟนที่อยู่บริเวณด้านล่างนะ
อินเดียรอแจมใช่ครับไม่ไม่ได้เอาเปรียบหรอกไม่ได้เอาเปรียบหรอกคือมันเป็นมันเป็นเทคนิคในการเล่นอยู่แล้ว
ตำแหน่งตอนนี้เนี่ยถ้า
นะผมนะ คือรอลัดรอยิงข้างหลังเนี่ยคือมัน
เป็นน่าเป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นทีมแฟดครับ
save ตัวเองด้วยมันแบบได้ kill ด้วย
เพราะเขาอยู่บริเวณ low ground แบบ low ground มากๆนะครับผมถ้าวงมันตีกลับขึ้นมาจริงๆเนี่ย
มันเป็นวิธีที่ฉลาดไง จะใช้ว่าได้เปรียบไม่ได้ในการแข่งขันนะ มันไม่ผิดมันไม่ผิดนะครับ
เขาวิ่งขึ้นมายากนะ
เราใช้ว่าเขาเล่นฉลาดแล้วกัน
แล้วทางเอส วีจีของเราครับผมทีมที่ก็ยังพออยู่เหมือนกันตอนนี้ยังเหลือโบเก้อยู่แต่ไม่มีคิวนะครับผม
นะครับผม ใจหายจริง น็อกสองที่ผมใจหายเลยสองรอบเมื่อกี้ โอ้โหดีที่โค้ชมันดีนะ
ตอนนี้สี่คนจากทางด้าน เอส วี จี เริ่มเรียกเพื่อนทัพแล้วครับ
เกือบเสียท่านครูซไปเลยฮะ
นี่ขยับเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็เป็น
แล้ว เอส ซีวีจี
เมืองที่มีที่เล่นเนี่ยเยอะ
ครับตรงนี้ครับยังเหลือสี่คนครบครับ
มากๆครับคือถ้าพกสไนมาก็คุ้มเลยนะครับสำหรับการเล่น
แล้วจะโดนน็อกหรือเปล่าครับ ตรงนี้มีประเด็นครับอ้าวครับเป็นทีมแฟดครับที่รับอยู่ด้านล่างครับ
ไปครับ
แล้วทีมแฟดครับผมเคาะกันมาตรงนี้และเคาะขยับเข้ามาแล้วครับแล้ว
เหมือนจะ report กันไม่ดีครับยิง ice wall อีกคนนี่ยิงจะน็อกไปแล้วครับ
ขึ้นมาตรงนี้เหมือนจะเป็นทางด้านของ เอ เค หนึ่งคนครับที่ไปตัดไว้ก่อนหนึ่งคนครับจากทางด้านของเอส
อีกคนนี่คือเจาะ ice wall ไม่พักครับผม
วี จี ครับ เอส
เหมือนคุยกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
วีจี เหมือนจะเป็นเป้าสองแล้วด้วยหรือเปล่าครับจากทางด้านทีมแฟดและทางด้านของ
นิ่งจัดครับไม่โดนครับเซเวีย
เอเคที่ลุมยิงกันมาตรงนี้ครับ
ไปเรื่อยๆครับทีมเคาะไปครับแล้วเหมือนว่า
นะครับทีมแฟดช่วยตัดนะเขาบอกว่ามีเด็กๆบอกพี่ซันว่าทีมแฟดเนี่ยทีมดังจากประเทศเวียดนามเลยนะ
ทางแปดบิตเองจะยิงลงมาครับทำให้เกิดตำแหน่งแล้วด้วย ทีมแปดครับทราบตำแหน่งของทีมแปดบิตจากอินเดียแล้วเรียบร้อยครับ
ครับผม ทีมม้ามืดจากเวียดนามครับผมนะต้องรอดูว่าจะม้ามืดหรือว่าจะมืดเลยนะฮะ
เอาละครับผมทีมแฟดตอนนี้ครับ
ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ดูมาเคาะมากระสุนมันเหลือครับ
จะจะเป็นม้ามืดหรือว่าจะมืดหายไปเลยอะไรเงี้ย ต้องรอลุ้นครับทีมแฟดครับสำหรับกองเชียร์นะ
สำหรับทางด้านของทีมแปด เหลืออีกเวลาสามสิบวินาทีครับที่ทางด้านของวงเนี่ยจะบีบเข้ามาเล่นด้านในครับ
วงที่สี่มือตบยังเนียนอยู่คุณผู้ชมครับมือตบยังถือว่าเนียนอยู่นะฮะ
มีวงที่สี่นะครับวงถัดไปเป็นวงที่ห้านั่นเองนะครับ
เซเวียเซเลบ
น่าจะใกล้เข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์แล้วด้วยครับ
ได้ดีจัด ครบดีครบดีครับครบดีกันทุกคนเนี่ยถือว่าคุยกันสื่อสารนะครับ
เอสวีจีตอนนี้นี่ ขึ้นมาด้านบน ก็เหมือนจะยังไม่เคลียร์ด้วยนะเพราะว่า
ครับมาเฟียก็ต้องเข้าวงนี่นะครับอ่าที่สิบสอง move เข้าวงเรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชม
ใน minimap สังเกตดีๆนี่ยังมีเฟกอยู่นะ จากทางด้านของทีมเอเคนั่นเองครับ
ใช่ครับผมตรงนี้ครับเป็นหน้าของโรงกลั่นนะครับที่มีอยู่สามทีมด้วยกันที่อัดกันอยู่ครับและไม่มีการขยับจากทางด้านของเอกครับ
คือเบอร์สิบสองน่าจะเป็นเซเวียนะครับถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นเซเวียที่เข้าวงเลยครับ
ทีมอินโดนีเซียยังยังตำแหน่งครับ
ตรงนี้ตรงฝั่งสลิงเลยครับ
แออัดเกินไป
เอส วี จี ครับ
แล้วแกโดดลงมาตรงนี้
เอสวีจี กระโดดลงมานี่ขาแพลงนิดนึง
เจ็บ เอาแล้วลงมาโดนรับจากด้านล่างครับ
ผมและ เอ เค
โอ้โห surprise motherfucker ครับผม
เสีย
จอนนี้แกไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าแล้วแคสเปอร์ครับผมนะน็อกได้หนึ่งครับผมเอาเลยครับเซเวียสปอร์ตครับ
ตัดภาพมาอีกทีครับเซเวียครับ
แคสเปอร์แกรอรับในบ้านแอโร่วูฟ
เอสเคาะไปจาก
บีเอ็มเจ็ดเก้า ยิงย้อยๆมาหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เสียวง
แกจะซ้ำเอา kill จากโบเคนก่อนเลยครับ
จะ กับแคสเปอร์หรือเปล่า
แล้วแกยอมเสียวงครับผมแต่ได้ kill มาทางด้านของแคสเปอร์ครับ
ไปครับด้าน ของทีมแปดบิต
แกรอครับแอโร่วูฟคนสุดท้ายครับ
ทีมมาเฟียครับปะทะกับ สี่ทีมริมด้วยฮะ
แกพยายามพันยาสู้แต่อย่างนี้ตายวงแน่นอนครับผมและแล้วแปดบิตตาย
ตรงนี้
play zone เรียบร้อยครับ
คิวเข้าไปแล้วอะไรก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วจริงๆครับแล้ววงที่มันกำลังบีบเข้ามาด้านหลังของเขาครับ
แล้วเดอะครูซครับเอสวี ดี ตรงนี้ครับกับแพทริกช่วยกันกดอยู่ครับตรงนี้สำหรับทีมแฟดครับ
เคลียร์เรียบร้อยครับ เหมือนจะทราบแล้วครับว่าไม่สามารถเข้ามาได้แน่นอนครับข้างในก็มีเหมือนกันครับ
เดี๋ยวขอเอ็มยับทีมแฟดน็อกได้หนึ่งจากแปดบิตแล้วเก็บซ้ำไปเลยครับ
ว่าเดอะครูตอนนี้กำลังยิงอยู่ครับแล้วเป็นทีมแฟที่ยัง
มือตบมีซ้ายล่างแล้วก็แปดบิตจบอันดับที่แปดครับผมนะทีมจากประเทศอินเดียครับผม
ทีมแปดบิตไปได้อันดับเก้าครับผม
พอให้เพโซนไปด้วยครับไม่แจกคิวเพิ่มเติมอะไรครับตอนนี้วงบีบเข้ามาเหมือนจะอยู่กับบริเวณทางด้านของแอโรวูฟสมควรครับทางด้านเซเวียไม่เยอะแต่ทางด้านทีมมาเฟีย
วงบีบไปทีมแปดวะทุกคน และตรงนี้ครับผมนะออนิกครับผมนะน็อกได้แล้วก็โดนระเบิดน็อกคืนเหมือนกันครับผม
และมาเฟียยังคงเคาะฟรีกันอยู่ตอนนี้เคาะฟรีอีสปอร์ตเคาะฟรีสปอร์ตจากทางด้าน
มาเฟียยังเหลือครบสาม kill ฮะคุณผู้ชมครับสำหรับมาเฟียนะ
เอสพี จี ได้หรือเปล่าแล้วที่มันโถมมาตรงนี้ครับเหมือน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมจากประเทศอินเดียที่เล่นค่อนข้างนิ่งครับแล้ว
ทีมแฟนแล้วกลายเป็นทีมแฟนที่เก็บไปได้แทนครับ
เอสซีวีจีครับจบอันดับเจ็ดครับ
สามคิวครับที่ทีมมาเฟียตอนนี้เนี่ยไล่ยิงต่อเนื่องครับผมขยับแล้วมีการใช้รถเข้ามาทีมแฟครับเกมนี้หลัง
หกทีมสุดท้ายสิบห้าผู้เล่นที่เหลือรอดชีวิตครับผม แล้วโอนิกครับผมนะโอลิมปัสครับผมนะจบอันดับที่หกครับผมนะทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ
ได้ คิวอยู่เยอะสมควรเก็บทีมติกจากอินโดนีเซียไป
ตรงนี้มาโดนรับครับแล้วมือตบจะเข้าข้างหลังของแพทริกครับแพทริกรู้หรือเปล่าว่ากำลังจะโดนรับแล้วผมแล้วแล้วแคสเปอร์โดนน็อกจากจากแอโร่วูฟครับ
อย่างนี้ มาเฟียเข้ามา แล้ว ตัดไปได้เหมือนกันครับแล้วขึ้นรถเข้ามาอย่างนี้
แล้วโดนเก็บไปเลยครับผมเอาเลยครับ
ยังไง
อย่างนี้ไม่ค่อยดีครับ
ของเราครับยังเก๊ก กังๆอยู่ครับไม่รู้จะทำอะไรต่อดีครับ
ต้องพึ่งเดอะครูซคนเดียวครับผม
กางไอ้วอลไปก่อนครับสำหรับเพื่อนที่เหลือครับแล้วเหมือนจะถอยรถหรือเปล่าแล้วรถมันติดครับ
ห้าคนสุดท้ายครับเพราะว่าแพทริกเนี่ยมีมือตบครับผมนะแล้วโดนเอฟ
ต้องขับเข้าไปช่วยเพื่อนก่อน แล้วรถ
เจ็ดเก้า น็อกเหมือนกันสำหรับโกลเด้นครับ
มา ด้านของ ครับแล้วรถมันกิ้งอีลุงตุงนางเข้ามา
<laughs> ตีลังกาจอไปทีนึงครับสำหรับรถครับผม
จะโดนตัดหรือเปล่าขยับเข้ามาบริเวณขอบขอบก่อนครับแล้วเข้ามา
ลงมาตรงนี้เจอรับครับผมแล้วแล้วน็อกครับผมมาเฟียเหลือสองคนครับแกยิงฟรี
เนียนเลยครับที่มันไม่มีครับโดนตัดไปหนึ่งคนทีมมาเฟียตอนนี้เหลือสองเท่านั้นครับแล้วทางด้านของฟอสซี่เองก็โดนตัดไปเหมือนกันแล้วบาร่าสุดท้าย
ยิงซ้ำแล้วแกเก็บ kill ได้ครับผม เหลือคนสุดท้ายสำหรับมาเฟียบาร่าครับแล้วแพทริกครับผมนะเดอะคูดโดนน็อกเหมือนกันแต่เหลือแพทริกครับ
แต่ใน ยังคง บริเวณด้านล่างครับแล้วไม่มีใครตัดเข้าไปได้เลยครับผม
แพทริกได้ kill มาครับเอาเลยครับคุณผู้ชมครับหกคนสุดท้ายสี่ทีมครับ
ตอนนี้แพทริก ใจต่อเนื่องแล้วตัดทางด้าน
นะไปนะ
ทีมแฟดไม่ได้
แล้วเหมือนแกดึงขึ้นมาได้ครับผมนะเอาหูแกไม่ยอมปล่อยจริงแล้วข้างหลังมาเรียบร้อยครับแล้วซ้ำออกเกมเรียบร้อยครับ
ล่วง แล้วเก็บซ้ำจากทางด้านบาราครับผมจากทางด้านทีมมาเฟีย
สี่ kill จากเดอะมาเฟียครับ
โอ้และตะลุมบอลกันอยู่ตั้งนานครับกลายเป็นทีมเซเวียที่ยังอยู่กันสามคนครับ
โอ้โหแล้วตรงนั้นยังไงตรงนั้นเรียบร้อยครับแอโร่วูฟโดนทางด้านของแพทริกเก็บไปเรียบร้อยครับจบอันดับที่ห้าไปเอาของไปจบอันดับที่สี่ไปครับ
โอ้โหและ มานี่ครับ ยิงเข้ามาครับ มาใช้ตั้ง วิ่งเข้ามาด้านซ้าย
เห็นหรือเปล่า
แล้วแพทริกโดนเก็บต่อโดยมาเฟียครับเซเว่นสปอร์ตจบอันดับสามเป็นเกมสามได้มาเฟียโดน เอฟ เจ็ดเก้า ครับ
ทีมแฟด
มาแล้วครับผมนะทีมแฟดจากเวียดนามที่ทุกคนบอกกันครับ
ตรงนี้ครับ
นั่นแหละ
มาแล้วครับผมมามืดจากประเทศเวียดนามที่ทุกคนพูดกันมาเลยครับหนึ่งแชมป์แรกครับเซเวียสปอร์ตสามเกมจบที่สาม สามเกม แต่ทุกเกมมี kill คุณผู้ชมครับ แต่ทุกเกมเซเว่นสปอร์ตมี kill และ kill เยอะมากครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังคงรักษาตำแหน่งของ top หนึ่งได้สำหรับเซเวียสปอร์ตครับผมนะ ถึงจะยังไม่ได้แชมป์ผมอยากให้ปลดล็อกสักแชมป์เหมือนกันนะแต่คือตอนนี้ครับผมนะได้คะแนนจาก kill ล้วนๆครับเอาโหคะแนนร้อยเก้าคะแนนบ้าไปแล้ว โอแต่มาเฟียก็ถือว่าตีตื้นมาคุณผู้ชมครับมาเฟียจากอินเดียนะฮะ ถือว่าตีตื้นเข้ามาเป็นอันดับที่สองครับผมนะอันดับที่สามเนี่ยยังคงเป็น เอส ซี วี จี จากประเทศเวียดนามนะครับผมนะอันดับที่สี่ EVOS Esport ครับผมนะอันดับที่ห้าเป็น Onyx ครับผมนะมาเลยนะอินโดนีเซียเนี่ยสี่ ห้า หก นะครับผมนะอันดับที่เจ็ดเนี่ยเป็นทีมแฟดมาเลยครับมามืดคุณผู้ชมครับแค่แชมป์เกมเดียวเนี่ยโดดขึ้นมาจากอันดับสุดท้ายโดดขึ้นมาอันดับเจ็ดแล้วแต้มเนี่ยสี่สิบสามคะแนนแซงประเทศไทยแล้วนะครับอันดับแปดอันดับเก้าเนี่ยเป็น Illuminate ครับผมนะสามสิบห้าคะแนนแล้วก็เป็น Wisdom Esport นะครับผมนะที่ได้อันดับแปดอันดับเก้านะอันดับสิบเป็นแปดบิตครับผมนะสิบเอ็ดเป็นทางด้านของ เอ ที พี King อันดับสิบสองเป็น V Gaming จากเวียดนามนะครับ นำห่างไหมก็ถือว่ายังห่างอยู่นะครับห่างประมาณสามสิบเอ็ดแต้มคุณผู้ชมครับแต่เกมเดียวนะฮะอย่าลืมนะครับคือยิงห้าตัวสิบแต้มแชมป์ คือสามสิบแต้มนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นครับผมนะอะไรก็เกิดขึ้นได้คุณผู้ชมครับยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์กันต่อไปให้ทีมจากประเทศไทยคว้าแชมป์ครับผมนะขอให้ปลดล็อกแชมป์สักเกมหนึ่งผมจะ happy มากๆคืออย่างที่บอกคุณผู้ชมครับคือ map ทะเลทรายเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้อตัวอ่ามันไม่ค่อยเอื้อต่อแผนการเล่นของเซเวียไง แผนการเล่นของเซเวียเนี่ยแกจะชอบงัดบ้านแกจะชอบชาร์จเว้ยแต่ map เนี่ยมันโล่งไงตรงกลางอ่ะมันวิ่งไปชาร์จไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมนะแผนแกเลยแบบอาจจะแบบมีการขัดนะครับผมนะมีการติดขัดเล็กน้อย นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ดีแล้วจบที่สามไปสามเกม นะครับผมนะสำหรับเซเวียสปอร์ตแล้วตรงนี้เขางัดกันอยู่ครับแล้วเซเวียมาเลยครับแล้วมือตบแกเห็นแกรีบถอยเลยนะมือตบอ่ะแกรีบถอนกันเลยครับเพราะว่าเพื่อนแกน็อกสองเลยครับ แล้วคือนี่ครับโจ้นะจะถอนถอนไม่ทันครับแต่มือตบแกถอนไปก่อนแล้วครับ แล้วตรงนี้ครับผมนะทางด้านของแฟตครับซ้ายมือแกน่าจะมาแจมทางด้านของออนิกได้โอนิกได้ครับแล้วแอโร่วูฟครับผมนะแกอยู่ตรงนั้นครับสำหรับแบ็ค ในข้างบนเนี่ยมาเฟียเนี่ยผมเกลียดเกลียดป่ะยิงกดไม่พักเลยนะ อันดับหนึ่งเมื่อวานประเทศไทยครับอันดับหนึ่งอันดับสองประเทศไทยครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นประเทศไทยที่ยังนำอยู่อันดับหนึ่งนะและตรงนี้ครับผมนะด้วยความที่เขามีข้างบนที่เขาโคบอยู่เว้ย ไม่ทำให้การชาร์จของเขาเลยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับเขายิงกดช่วยได้ไง นะครับผมนะแล้วเขาก็ให้คนครับผมนะมาชาร์จถือว่าเล่นฉลาดแฟดจังหวะนี้เล่นฉลาดมากครับ นี่ครับผมนะแกกันช่วยมีช่วยกดบ้างนะคือถึงจะชุบได้สองคนแต่คือวงครับเรื่องของวงแล้วก็นี่ครับเป็นทางด้านของโอ้โห อินเดียทำเราแพ้เหรอเนี่ยแล้วโดนเอ็มเจ็ดเก้าย้อยไป จบเลย นะผมนะประมาณนี้ครับสำหรับไฮไลท์นะเกมที่สามเหลืออีกสามเกมทุกคนครับ